เรามาถึงหน้าสุดท้ายแล้วครับ ข้อที่ห้านะครับ เราจะไปกันแบบเร็วๆก็แล้วกันนะในหน้านี้ครับ แต่อันดับแรกอ่านโจทย์กันก่อนนะ โจทย์ให้เรามามีอะไรถามอะไรนะครับ ตู้ปลาทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากวัดขนาดความสูงได้ แปดสิบ เซนติเมตร ตู้ปลานะ สูง แปดสิบ เซนติเมตรนะครับ จำแค่นี้นะครับ มีพื้นที่ฐาน สามหมื่น ตารางเซนติเมตรนะครับ พื้นที่ฐานก็คือข้างล่างนะครับ สามหมื่น ตารางเซนติเมตรครับ ต้องการใส่น้ำให้ต่ำกว่าขอบนะครับ ตู้ปลา สิบ เซน หมายความว่าไงครับ ใส่น้ำเข้าไปต่ำกว่า ถ้าตู้ปลามันอยู่ในทรงแบบนี้ครับ อ่า อย่างนี้นะกันนะครับ ตู้ปลานี้สูงเท่ากับ แปดสิบ ถูกไหมครับ แปดสิบ เซนติเมตร เขาต้องการจะใส่น้ำให้ต่ำลงมาครับ สิบ เซน ก็คือใส่ไปประมาณนี้นะครับ ต่ำกว่า สิบ เซน แสดงว่าใส่เข้าไปเท่าไหร่ครับ อันนี้ สิบ เซนนะ แสดงว่าตรงนี้ก็คือ เจ็ดสิบ เซน ถูกไหมครับ ต้องการใส่น้ำเข้าไป เจ็ดสิบ เซนนั่นเองครับ อ่า ถามว่าน้ำที่ใส่เข้าไปตรงระบายสีฟ้าตรงนี้ครับ เท่ากับกี่ลิตร ตอบเป็นลิตรนะครับ ให้มาเป็นเซนหมดเลยนะครับ เป็นเซนนะครับ แต่ว่าถามเป็นลิตรครับ ฉะนั้นเราต้องเปรียบเทียบหน่วยของเซนนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรเนาะ ให้กลายเป็นลิตรอีกทีหนึ่งนั่นเองครับ เราจะเริ่มกันยังไงครับ อ่า ลองพิจารณาดูตรงนี้ก่อนครับ เราจะสังเกตเห็นว่าความเป็นจริงแล้วเขาต้องการที่จะถามว่าน้ำเนี่ยมันคือเท่าไหร่ ฉะนั้นเราคำนวณหาปริมาตรของน้ำได้เลยครับ นั่นก็คือปริมาตรของน้ำก็คือพื้นที่ฐานครับ พื้นที่ฐานคูณความสูง พื้นที่ฐานของตู้ปลากับพื้นที่ฐานของน้ำมันต้องเท่ากันนะครับ ถูกต้องไหมครับ เพราะว่าน้ำมันใส่เข้าไปในตู้ปลาตรงนี้ครับ พื้นที่ตรงนี้บอกเอาไว้แล้วว่า สามหมื่น ตารางเซนติเมตร และน้ำสูงอยู่ที่บอกเป็นในๆมาครับ แปดสิบ ลบ สิบ ก็คือ เจ็ดสิบ ฉะนั้นพื้นที่ฐานคูณความสูงนั่นเองครับ ก็จะกลายเป็นปริมาตรของน้ำ แต่ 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 แต่เอาไว้เพราะว่าเป็นเซนติเมตรนะครับ มันจะได้ออกมาเป็นลูกบาศก์เซนติเมตร เราจะต้องแปลงลูกบาศก์เซนติเมตรให้กลายเป็นลิตร แล้วจึงจะตอบคำถามได้ โอเคนะครับ มาแสดงวิธีทำเลยนะครับ ฉะนั้นตรงนี้เราจะทำการขยับนิดนึงแล้วกันนะครับ มันจะมีที่ตอบไหมเอ่ย โอเค มาตรงนี้เลยครับ ดังนั้นนะครับ วิธีทำของเราก็คือหนึ่งครับ เราแสดงให้เขารู้ก่อนว่าข้อมูลที่เราได้มาว่าตู้มาเนี้ยมีขนาดเท่าไหร่ครับ ความสูง แปดสิบ เซนนะครับ แล้วน้ำที่เราต้องการจะเติมเข้าไปมันต่ำกว่าขอบตู้ปลาอยู่ที่ สิบ เซน นั่นหมายถึงอยู่ที่ระดับ เจ็ดสิบ เซน เอามาจากไหน เอามาจาก แปดสิบ คือความสูงของตู้ปลานะครับ ลบด้วยต่ำกว่าขอบนะครับ สิบ เซน ต่ำลงมา สิบ เซน ก็คือเหลือ เจ็ดสิบ เซน เห็นไหมครับ เราได้ความสูงของระดับน้ำแล้วครับ ทีนี้ปริมาตรของน้ำหาได้จากสูตรพื้นที่ฐานคูณความสูง ปริมาตรของน้ำนะครับ พื้นที่ฐานเดียวกันกับตู้ปลานะครับ คือ สามหมื่น คูณด้วยความสูงคือ เจ็ดสิบ ครับ เราเลยได้คำตอบออกมาเป็น สองล้านหนึ่งแสน ลูกบาศก์เซนติเมตรครับ สามคูณเจ็ดได้ ยี่สิบเอ็ด นะ ศูนย์อีก สี่ ตัวและเป็น ห้า ตัวนะครับ ก็จะใส่เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เห็นไหม ก็จะได้ สองล้านหนึ่งแสน ลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ แต่ว่าตอบไม่ได้เพราะเขาต้องการถามลิตรนะครับ ไม่ใช่เขาต้องการเขาถามลิตรเลยครับ เราก็เลยจำเป็นจะต้องเทียบหน่วยลิตรกับลูกบาศก์เซนติเมตรก่อน ซึ่งลูกบาศก์เซนติเมตรเนี่ยเทียบเป็นลิตรอยู่ที่ หนึ่งพัน ลูกบาศก์เซนติเมตรครับ ได้ หนึ่ง ลิตร ก็เลยต้องเอา สองล้านหนึ่งแสน ลูกบาศก์เซนติเมตรตั้งนะครับ หารด้วย หนึ่งพัน หนึ่งพัน ก็คือหน่วยเทียบตรงนี้นะครับ เราได้คำตอบออกมาคือตัดศูนย์นั่นเองครับ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ครับ เหลือ สองพันหนึ่งร้อย ตอบเป็นลิตร ฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบ สองพันหนึ่งร้อย ลิตรนะครับ เป็นอันว่าเรียบร้อยนะครับ เสร็จนะครับ จะสังเกตเห็นนะครับ พื้นที่ฐานเขาให้มาเป็นพื้นที่ฐานของตู้ปลา เอามาใช้เป็นพื้นที่ฐานของน้ำได้ครับ เราหาเพียงแค่ความสูงของน้ำเท่านั้นเองครับ เพราะเขาถามต้องใส่น้ำไปเท่าไหร่ ความสูงของน้ำบอกเป็นนัยยะมาว่าตู้ปลาสูง แปดสิบ แล้วก็น้ำมันใส่เข้าไปต่ำกว่า สิบ ก็คือหักลบกันฉะนั้นความสูงเหลือที่ เจ็ดสิบ ไม่ยากนะครับ ไม่ยากนะ ดังนั้นเราก็เลยได้คำตอบออกมานะครับ เพียงแค่หาความสูงของน้ำให้เจอ แล้วก็เอาไปคูณกับพื้นที่ฐานได้ปริมาตรของน้ำแล้วครับ อันนั้นเอาไปตอบคำถามได้เลยว่าปริมาตรของน้ำเท่าไหร่ แต่มันติดไปอีกนิดเดียวตรงที่ต้องตอบเป็นลิตร ก็ต้องไปแปลงเป็นลิตรก่อนนะครับ ทำทีละขั้นนะครับ ไม่ยุ่งยากซับซ้อนนะครับ มาดูข้อที่หกกันครับ ข้อที่หกนะครับ โจทย์ถามว่าภาชนะทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากมีน้ำอยู่แปดลิตรครับ นึกถึง นึกถึงกล่องนึกถึงตู้ปลาตะกี้ก็ได้นะครับ ว่ามีน้ำอยู่แปดลิตร เพราะเขาบอกว่าทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากไม่ต้องนึกถึงอะไรนะครับ ถ้าระดับน้ำสูงสิบเซนติเมตร ภาชนะนี้วัดขนาดภายในได้ยาว สี่สิบเซนติเมตร กว้างเท่าใด ถามอะไรครับอย่างนี้ ภาชนะนี้เป็นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากก็คือทรงเดิมครับ ทรงเดิมนะครับ มีน้ำอยู่แปดลิตรครับ แสดงว่าความหมายของมันก็คือน้ำเต็มนะครับ น้ำเต็มนะ ภาชนะเนี้ยครับ ถ้าระดับน้ำสูง สิบเซนติเมตร สิบเซนครับ ยาวอยู่ที่ สี่สิบ เห็นไหม ภาชนะนี้นะครับ ยาวอยู่ที่ สี่สิบ เขาถามว่ากว้างตรงนี้เท่ากับเท่าไหร่ การหาปริมาตรมันคืออะไรครับ ลักษณะของปริมาตรเท่ากับพื้นที่ฐานคูณสูงนะครับ ฉะนั้นเรารู้ครับว่าปริมาตรตรงนี้คือ แปด ลิตรครับ ฉะนั้นถ้าเราเอาอะไรครับ พื้นที่ฐานก็คือตรงนี้นะครับ นะครับ ที่เราไม่รู้เนี่ยครับ คูณกับ สี่สิบ ก็คูณกับ สิบ คือความสูง เราจะได้ แปด ลิตรครับ เราจะต้องได้ตรงนี้ว่าเป็น แปด ลิตร ฉะนั้นเราทำไงก่อนครับ เราทำการหาพื้นที่ฐานให้ได้ก่อนครับ ว่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ สูตรของการหาพื้นที่ฐานก็จะเป็นปริมาตรหารด้วยความสูงนั่นเอง เป็นส่วนลักษณะของความสัมพันธ์นะครับ ส่วนกลับกันนะครับ ฉะนั้นเราก็ถ้าเราหาพื้นที่ฐานได้ เราก็จะเอามาอะไรครับ อันนี้มันคูณกันเป็นพื้นที่ฐาน เราก็เอา สี่สิบ มาหารพื้นที่ฐานนั่นเองครับ ลำดับอีกทีหนึ่งนะครับ ปริมาตรเท่ากับพื้นที่ฐานตรงนี้ครับ คูณด้วยความสูงนะครับ พื้นที่ฐานเท่ากับ สี่สิบ คูณด้วยสิ่งที่เรายังไม่รู้ตรงนี้ครับ อ่า ดังนั้นนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะหาพื้นที่ฐาน เพราะเรายังไม่มีคำตอบตรงนี้นะครับ เราต้องหาพื้นที่ฐาน เราจะเอาปริมาตรตั้งนะครับ แล้วก็หารด้วยความสูงครับ จะได้พื้นที่ฐานนะครับ พื้นที่ฐานเกิดมาจากความกว้างคูณกับความยาว นึกออกนะครับ ดังนั้นถ้าเราได้พื้นที่ฐานมาแล้วนะครับ แปด ลิตรเนี่ยไปหาร สิบเนี่ยได้พื้นที่ฐาน เมื่อเราได้พื้นที่ฐานมาแล้วนะครับ เราก็เอามาหาร สี่สิบ นะครับ เราก็เอามาหาร สี่สิบ เราจะได้นี่ครับ ความกว้าง มันเกิดมาจากการคูณนะ เราถึงได้เอาไปหารอ่ะมาดูวิธีทำเลยกันเลยครับ เผื่ออธิบายแล้วยังไม่เข้าใจมาดูภาพของการคิดกันเลยครับ บอกแล้วว่าเราจะทำกันแบบเร็วๆนะในข้อนี้ อันดับแรกครับ เราจะทำการหาพื้นที่ฐานให้ได้ซะก่อนนะครับ พื้นที่ฐานเกิดมาจากปริมาตรนะครับ หารด้วยความสูงครับ พื้นที่ฐานนะครับ ได้มาจากปริมาตรหารด้วยความสูง ปริมาตรคือ แปด ลิตรครับ หารด้วยความสูงคือ สิบ เซนติเมตร แต่ลิตรกับเซนมันคิดกันไม่ได้นะครับ เราเลยต้องแปลง แปด ลิตรนะครับ ให้กลายเป็นลูกบาศก์เซนติเมตร ให้มีหน่วยเป็นเซนเหมือนกันซะก่อนนะครับ ฉะนั้นเป็นที่มาของตรงนี้นะครับว่าทำไมเราต้องเอา หนึ่ง ลิตรมาแปลงเป็นเทียบกับ หนึ่งพัน ลูกบาศก์เซนติเมตร เพราะเราจะเอา แปด ลิตรนะครับ ไปคิดว่ามันเท่ากับกี่ลูกบาศก์เซนติเมตรนั่นเองครับ ฉะนั้นตรงนี้นะครับ เราแปลง แปด ลิตร ให้กลายเป็น แปดพัน ลูกบาศก์เซนติเมตรก่อนครับ ได้ แปดพัน ลูกบาศก์เซนติเมตรแล้วนะ ฉะนั้นนะครับ ในส่วนของ แปด ลิตร ก็คือ แปดพัน ลูกบาศก์เซนติเมตร โอเคนะครับ เรารู้ภาชนะ อันนี้เป็นการกำหนดข้อมูลจากโจทย์ครับ ว่ามีความยาวอยู่ที่ สิบ อ่ะ ขอโทษที สี่สิบ เซนติเมตรนะครับ ตรงนี้ครับ และความสูงอยู่ที่ สิบ เซนติเมตร ตรงนี้นะครับ โอเคนะ สี่สิบ ความยาวนะครับ ความสูง สิบ นะครับ และได้มาครบแล้วครับ สูตรในการหาพื้นที่เท่ากับปริมาตรก็คือ แปดพัน ลูกบาศก์เซนติเมตร หารด้วยความสูง ความสูงก็ให้มาแล้วครับ สิบ เซนติเมตร เราเลยได้ แปดพัน หาร สิบ ตรงนี้ครับ ซึ่งได้ แปดร้อย ตารางเซนติเมตร ก็คือพื้นที่ตรงนี้ครับ พื้นที่ข้างล่างนั่นเองครับ เป็นพื้นที่ฐานนะครับ พื้นที่ฐาน เห็นไหมครับ ตรงนี้ครับ โอเคนะ สามจุดนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม นี่นะครับ พื้นที่ฐานเท่ากับปริมาตรหารด้วยความสูงนะครับ ปริมาตรคือ แปดพัน หารด้วยความสูงคือ สิบ ก็เลยได้ แปดร้อย หน่วยเป็นตารางเซนติเมตรนะครับ ทีนี้ ตอนนี้ย้อนไปอีกนะครับ โจทย์ให้เราทำการหาความกว้างนะครับ โจทย์ให้เราทำการหาความกว้าง ความกว้างนะครับ สามารถหาได้จากพื้นที่นะครับ พื้นที่ฐานหารด้วยความยาว ทันไหมครับ กว้างคูณยาวนะครับ ถ้าเราเอาความกว้างคูณกับความยาวจะได้พื้นที่ฐานครับ ฉะนั้นถ้าเรามีพื้นที่ฐานอยู่แล้ว เรามีแล้วนะครับ ก็คือ แปดร้อย ถ้าเรามีพื้นที่ฐานอยู่แล้ว เราเปลี่ยนจากการหารเป็น โทษทีครับ เราเปลี่ยนจากการคูณให้กลายเป็นการหารแล้วเอา แปดร้อย นั้นหาร สี่สิบ แทน เราก็จะได้ส่วนนี้ครับ ส่วนของความกว้างนะครับ เป็นที่มาของตรงนี้ครับว่าสูตรของการหาความกว้างก็คือถ้ามีพื้นที่ฐานนะครับ เอามาหารด้วยความยาวซะ พื้นที่ฐานตรงนี้ครับ เมื่อมีพื้นที่ฐานก็เอามาหารกับความยาวคือ สี่สิบ ครับ พื้นที่ฐาน แปดร้อย ครับ ความยาว สี่สิบ ครับ ตามโจทย์ครับ อันนี้เป็นโจทย์ แปดร้อย หาร สี่สิบ ได้ ยี่สิบ เซนติเมตร ฉะนั้นข้อนี้จึงเป็นที่มาของคำตอบ ยี่สิบ เซนติเมตรนะครับ เป็นอันว่าจบแค่ตรงนี้เลยครับ เพราะว่าเราทำการตอบคำถามเรียบร้อยแล้วครับ ภาชนะนี้กว้างเท่าใดเห็นนะ ภาชนะนี้กว้าง ยี่สิบ เซนติเมตรนั่นเองครับ เสร็จแล้วครับ แบบฝึกหัดครบ หนึ่งร้อยสิบเก้า หน้านะครับ ทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้วทุกหน้านะครับ จากนี้ไปก็ขอให้พวกเราไปทำการทบทวนนะครับ ยังไงก็ขอให้โชคดีในเรื่องของการสอบนะครับ ให้ได้เกรดออกมาดีๆครับ ขอบคุณครับที่ติดตามกันทุกคลิปนะครับ อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยครับ